สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คุณหมอธีระเผยโควิดเดลต้าพลัสแพร่เชื้อเร็วขึ้นพบติดเชื้อมากในเด็กและเยาวชนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ Thira Woratanarat คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเผยว่าสายพันธุ์เดลต้าพลัสหรือ เอ วาย จุด สี่จุด สอง สหราชอาณาจักรมีการติดเชื้อสายพันธุ์นี้เพิ่มขึ้นเร็วจนได้รับการยกระดับเป็น Variant Under Investigation ที่ติดกันตอนนี้มีทุกเพศทุกวัยแต่พบมากในเด็กและเยาวชนซึ่งอาจเป็นเพราะยังได้รับวัคซีนกันไม่มากนักความรู้ที่มีตอนนี้เกี่ยวกับเดลต้าพลัสหรือ เอ วาย จุด สี่จุด สอง กลายพันธุ์ต่อยอดจากสายพันธุ์เดลต้าการป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาลและการเสียชีวิตพอๆกับเดลต้าหรือ บี จุด หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุด สอง แต่แพร่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดลต้าเดิม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการติดเชื้อในครัวเรือนมากขึ้นกว่าเดิม สิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วงความเชื่อมั่น แปดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เราทราบกันจากงานวิจัยหลายชิ้นว่าเดิมอัตราการแพร่ให้คนที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็วของสหราชอาณาจักรนั้นคาดว่าไม่น่าจะอธิบายจากความสามารถในการแพร่ของเดลต้าพลัสแต่เพียงอย่างเดียวแต่น่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของประชากรที่อาจไม่ได้ป้องกันตัวเคร่งครัดและมีการเปิดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อติดเชื้อทำให้ไวรัสซึ่งมีสมรรถนะแพร่ได้ดีกว่าเดิมระดับหนึ่งไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาซึ่งมีทั้งเรื่องคนจำนวนมากแออัดใกล้ชิดระยะเวลาอยู่ด้วยกันนานก็ทำให้เกิดการติดเชื้อจำนวนมากอย่างที่เห็นในปัจจุบันได้ดังนั้นคนไทยเราจึงควรระมัดระวังหลังเปิดประเทศกิจการกิจกรรมต่างๆจะมากขึ้นเพราะปัจจัยเสี่ยง number frequency closeness duration ที่จะทำให้เชื้อเดลต้าเดิมในประเทศปะทุมากขึ้นและหากมีสายพันธุ์กลายพันธุ์อย่างเดลต้าพลัสหรืออื่นๆเข้ามาก็จะดำเนินรอยตามการระบาดหนักขึ้นของต่างประเทศได้ใส่หน้ากากนะครับสำคัญมากอยู่ห่างคนอื่นเกินหนึ่งเมตรลดอัตราติดเชื้อได้ห้าเท่าด้วยรักและห่วงใยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ